สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมินะคะ ช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ เรามารู้จักเรื่องของสีแล้วก็แบบต่างๆของดอกกุหลาบกันเลยดีกว่าค่ะ
เยี่ยมเลยพี่โน้ตพี่ได้เอาความรู้เนี่ยไปซื้อดอกกุหลาบให้ถูกสีให้ถูกคนเขาจะได้ถูกใจไงล่ะพี่โน้ต
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดอกกุหลาบเนี่ยก็มีอยู่หลายแบบแล้วก็สื่อความหมายได้หลายอย่างด้วยนะคะ กุหลาบตูมค่ะหมายถึงความรักที่เยาว์วัยนะคะ ส่วนดอกกุหลาบบานก็หมายถึงความรักที่กำลังเบ่งบานอ่อนหวานสดชื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูที่สีของดอกกุหลาบกันบ้างนะคะ ดอกกุหลาบสีชมพูค่ะ หมายถึงความโรแมนติก เป็นความรักแบบที่มีการเสน่หาต่อกันนะคะ กุหลาบสีเหลืองก็แทนความรักแบบเพื่อนค่ะ ความสนุกสนานรื่นเริง แล้วก็สังเกตดีๆนะคะ ตามกระเช้าที่เราไปเยี่ยมผู้ป่วยนะคะแล้วก็มอบให้ในโอกาสต่างๆเนี่ยก็มักจะมีดอกกุหลาบสีเหลืองแซมอยู่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าหมายถึงความสดชื่น ความรื่นเริงนั่นเอง
จริงๆแล้วดอกกุหลาบทุกสีแหละก็มีความหมายที่ดีแอบแฝงอยู่นะครับแต่ให้ดีกว่านั้นเนี่ยต้องเติมความรักเข้าไปด้วยครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเติมเข้าไปเนี่ยมันจะยิ่งพิเศษแบบฟุดๆไปเลยครับคุณผู้ชมเอาตอนนี้เราพักกันวุบหนึ่งช่วงหน้าลุยกันต่อกับชูรักชูรสที่นี่เลยครับทางช่อง
ค่ะ แน่นอนค่ะ
3
สักครู่เดียวค่ะ
แฟนเนี่ยกำลังคุยหาลิปสติกอยู่มีถุงยางตกออกมาชิ้นหนึ่งเราจะสอบถามเลยไหมว่า
เก็บไว้ก่อนครับเผื่อเขาเก็บไว้เราใช้ครับ
โอ้
อ๋อ
ความวิตกกังวลเนี่ยมันก็ทำให้ไม่มีการหลั่งของสารคัดหลั่งในช่องคลอด คงต้องไปดูว่าเล้าลมเพียงพอไหม หรือเราอาจจะบอกใช้ตัวช่วย
ค่ะ
เจลบางอย่างที่เป็นเจลสูตรน้ำสำคัญคือต้องดูว่ามีการอักเสบด้วยหรือเปล่า
เจลหล่อลื่น
ว้าว้าว้าวแม่ กีฬาฟุตซอลถือว่าเป็นกีฬายอดนิยมของน้องๆที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานี เพราะใช้เวลาแข่งขันไม่นานนักแถมยังได้ออกกำลังกายสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์ในหมู่คณะที่สำคัญได้เรียนรู้การบริหารจัดการทีมด้วยครับนอกจากนี้ยังมีงบประมาณสนับสนุนจากวิทยาลัยในการแข่งขันฟุตซอลพีเทคในแต่ละปีอีกด้วยครับสุดยอดไปเลย
อยากจะสอบถามน้องๆที่นี่ค่ะ ถ้าเกิดอยู่ดีๆ ไปเจอถุงยางอนามัยในกระเป๋าแฟน ทั้งๆที่เรายังไม่เคยมีอะไรกันมาก่อน เราจะทำยังไงดีคะ ระหว่างถามทันทีกับสงสัยแต่ไม่ถามเก็บเอาไว้ดีกว่า
ตัวเองตัวเองเขามีของมาให้ตัวเองด้วยแหละ
อะไรเหรอ ตัวเอง นี่อะไรพกมาทำไม เอาไว้ใช้กับใคร ฮะ อะไร อะไรของตัวเองเนี่ย ไม่ต้องพูดเลยนะ หยุดพูดเลย ตัวเองไม่คิดที่จะเอามาเป่าลูกโป่งให้เขาในวันวาเลนไทน์ใช่ไหม ต่อไปนี้ตัวเองไม่มีโอกาสได้พูดอีกต่อไป
ตัวเองมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เปล่าเลย ไม่มีอะไรเลยค่ะ ทุกอย่างโอเค ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
ตัวเองดูเพี้ยนๆไปนะเนี่ย
คือเออเออถุง
ถุงอะไร
ถุงผ้าที่ตัวเองซื้อให้เขาไงเอออุ้ยเนี่ยนะวันนั้นก็พกไปมีคนชมบอกว่าอุ้ยสวยมากถุงผ้า
ไหนคะตรงไหน ว่าจำไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อย
สมมติว่าเราไปกินข้าวกับแฟนวันหนึ่ง แล้วแฟนเนี่ยกำลังคุยหาลิปสติกอยู่ แล้วพอดีกระเป๋าเนี่ยพลิกออกมามีถุงยางตกออกมาชิ้นหนึ่งฟ้าบเราจะสอบถามเลยไหมว่าซื้อมาทำไมอะไรยังไงทั้งทั้งจริงๆแล้วเรากับแฟนเรายังไม่เคยมีอะไรกัน
เก็บไว้ก่อน
อืมทำไมไม่ถามทันทีไม่อยากรู้เหรอ
เผื่อเก็บไว้เราใช้อะ
ทำไมเราถึงโอเค
ผมมียิ่งกว่ามันเนี่ย
ไปวางไว้ก่อนหรือว่าเราจะซักถามเลย
ถามครับ
ถามทันที เห็นถุงยางปุ๊บ
เอามาให้ใครใช้อ่ะ
ไม่ใช่ของเราค่ะ
เก็บไว้ทำไม
ก็ไปเดินห้างแล้วเขาแจกมาอะไรอย่างนี้เราก็เลยเก็บไว้
ยังไงต่อยังไงต่อ
ขอได้ไหมขอได้ไหม
โอ้โห
พี่ถามใหม่บ้างเนี่ยกรณีกลับกันทีนี้เราไปเจอถุงยางอยู่กับเช็คแล้ว
ถามทันทีค่ะ
เปลี่ยนบทสนทนา
อ่าสมมติเจอปุ๊บใหม่ถามแฟนยังไงคะ
เอามาจากไหน เอาไปใช้กับใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาตอบก่อนให้เขาตอบก่อน
เก็บไว้ครับ
เก็บไว้ทำไมชิงโชคได้เหรอ
เรื่องแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงล่ะครับลองไปฟังทางออกเพิ่มเติมจากวัยรุ่นขาช็อปกันก่อนดีกว่าครับ
ก็ถามทันทีเลยครับ มีถุงยางในกระเป๋าได้ไง แล้วก็เอามาใช้กับใครครับ
ถามทันทีค่ะ ไม่เคยใช้แต่อยู่อยู่มีมาได้ไงอะค่ะ
ถามทันทีค่ะ อยากรู้ค่ะ ของใครคะ ใช้กับใครคะ
ถ้าเรียกว่าแฟนแล้วอาจจะถามทันที อาจจะถามว่า เฮ้ยทำไมต้องพกคุณคิดจะมีอะไรกับฉัน หรือคุณอาจจะมีกิ๊กหรือเปล่าแต่เรียกเราว่าเป็นแฟน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นที่หนึ่งหรือที่สอง
ก็ยังสงสัยแต่ยังไม่กล้าถามเอ่อยังให้เกียรติผู้หญิงอยู่ครับ
ต้องถามทันทีครับ อยากรู้ เอามาใช้กับเราหรือเปล่า เฮ้ย
คงจะถามทันทีอะครับไม่เก็บเงียบไว้อะครับ
ถามทันทีครับ
ถามทันทีค่ะ
ถามทันทีอะค่ะ มันค่อนข้างจะเปิดแล้วอะค่ะ เรื่องแบบนี้ไม่โกรธไม่โมโหอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามดีๆ มีอะไรก็คุยกัน
อ๋ออ๋ออ๋อถ้าเจอถุงยางอนามัยในกระเป๋าแฟน ทั้งๆที่ไม่เคยไม่เคย มีอะไรกันมาก่อน น้องๆบอกว่าจะต้องหาคำตอบให้ได้ ด้วยการถามทันที ห้าสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สงสัยแต่ไม่กล้าถาม สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุการณ์แบบนี้จะหาคำตอบยังไงครับ Love Tutor
การจะทำอะไรเนี่ยอย่าไล่จนคู่ของตัวเองเข้าตาจน
ค่ะ
เพราะถ้าเข้าตาจนเนี่ยเขาก็จะต้องมีสองวิธีหนึ่งเขาสู้ออกมาหรือสองเขาหลอกลวงเรานะครับอนาคตอยากจะเป็นผู้บริหารระดับใหญ่หรือจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกเวลาเห็นอะไรเนี่ยเงียบๆไว้ก่อนจนกว่าจะจับได้คาหนังคาเขาเนกอะไหมเขาจะลองเล่าเรื่องให้ฟังสักเรื่อง
ครับ
เขาบอกว่าผู้ชายผู้หญิงสองคนรักกันมากนะครับไปปลูกบ้านอยู่ริมบึงในบึงมันก็มีปลาผู้ชายก็อยากจะตกปลาผู้หญิงก็บอกอย่าตกเลยบาปกรรมเรามีสตังค์แล้วพยายามอ้างโน่นอ้างนี่ให้ผู้ชายเห็นด้วยนะเขาก็ตอบว่าโอเคแต่ตอนที่เขาเก็บคันเบ็ดเนี่ยนะ เขาก็นึกในใจว่าเผลอวันไหนกูก็ตกวันหนึ่งผู้หญิงก็จะไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดไอ้ผู้ชายก็นั่งมองว่ายายคนนี้ไปเมื่อไหร่ห้าวันถึงจะกลับนะเพราะผู้หญิงชอบทำอะไรสม่ำเสมอนะผู้ชายเขาจับทางได้พอวันที่สามแกก็ไปขุดไส้เดือน แล้วก็เย่อกับปลา
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าวันนั้นภรรยาดันกลับมาก่อน เจอสามีกำลังเย่อกับปลาอยู่ไหมก็เจอถุงยางเลยนะ
ว้าว
จะถามยังไงดี
ยังไง
ไม่ถามว่าหนึ่งพูดไม่รู้เรื่องเหรอห่างไม่ตกปลาจะตกปลาอีก อันที่สองนี่ตัวเองตัวเองไม่รักษาคำพูดเลยนะอันที่สามถามว่ากำลังทำอะไรอยู่นะจ๊ะเปิดทางออกให้เขาเนึกออกไหมผู้ชายก็ตอบกลับว่ากำลังสอนไส้เดือนว่ายน้ำจากตัวเอง ทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือเธอกลับบ้านแล้วซื้อกับข้าวมาจะกินข้าวกัน
ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องตามนะอ๋อสอนไส้เดือนว่ายน้ำเหรอไส้เดือนคงว่ายไปตั้งเช้าแล้วมั้งมันหนาวเลิกเหอะเก็บกลับไปกินข้าวดีกว่าจบนะเพราะนั้นจะบอกน้องไว้ว่าถ้าสมมุติว่าเราพูดคำแรกกำลังทำอะไรอยู่อะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
โอ
มันกำลังกำลังของขึ้นอยู่อะมันอาจจะตบกลับก็ได้นะ
้ ค่ะ โอ้โห
และอันตรายใช่ไหมแบบแรกเขาเรียกว่าดุด่าว่ากล่าวอันที่สองก็ตัดพ้อต่อว่าตัวเองทำไมทำอย่างนี้เขาอุตส่าห์ไว้ใจตัวบ้าบอกเขาแตกก็ว่าไปอีกคนนี้ก็บอกว่าเออขอโทษนะตัวเองแต่นึกในใจคราวหน้าเหรอวะข้าจะหาคนดูต้นทาง
อืม โอ
เพราะนั้นยิ่งทำอะไรเขาจะลงใต้ดินครับ
้ ค่ะ
ให้เวลาเห็นเนี่ยดีที่สุดนะครับทำเฉยเฉยไว้
อืม
ทำเฉยเฉยไว้แต่แบบนี้ก็แปลว่าต้องติดตามผลงานใช่ไหมแต่ยังไงก็จำไว้นะครับว่าถุงยางอนามัยต้องใช้เด็ดขาดถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นเพราะว่าเราชอบนึกว่าครั้งเดียวไม่เป็นอะไรนะครับครั้งเดียวเป็นทุกทีครับส่วนใหญ่ติดโรคมาทุกทีครับ
ค่ะ
ความวิตกกังวลเนี่ยมันก็ทำให้ไม่มีการหลั่งของสารคัดหลั่งในช่องคลอดคงต้องไปดูว่าเล้าโลมเพียงพอไหมหรือเราอาจจะบอกใช้ตัวช่วย
ค่ะ
เจลบางอย่างที่เป็นเจลสูตรน้ำสำคัญคือต้องดูว่ามีการอักเสบด้วยหรือเปล่า
เจลหล่อลื่น
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้นะคะคุณผู้หญิงห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าเราได้รับเกียรตินะคะจากสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาตอบทุกๆปัญหาคาใจของคุณผู้หญิงกันเลยค่ะขอต้อนรับวิทยากรของเรานะคะนาวาเอกแพทย์หญิงสุนีไมตรีสถิตสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลาย
ตอนนี้สายทางบ้านก็อยู่กับเราแล้วนะครับ คุณอรุณรัตน์เชิญครับ
แปลกที่ใครเหมือนเรา หรือ
เวลานอนกับแฟนเนี่ยดิฉันจะใช้ล้วงมือล้างก็เลยปวดท้องอะค่ะแล้วไปหาคุณหมอ
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอก็จัดยาให้ดิฉันกินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยาเขาหมดดิฉันก็ไปหาหมอตามนัดดิฉันก็บอกว่าเจ็บข้างซ้ายเนี่ยหายแล้วแต่เจ็บมันเจ็บข้างขวาหมอเขาบอกว่าผ่าตัดเอาปากมดลูกทิ้งพอมาตอนหลังมันจะแหว่งขึ้นไปทีนี้เรานี่แหย่เข้าไปในในรูมดลูกได้เลยค่ะทีนี้มันก็มี น้ำขาวๆเวลามันไหลออกมาจะเหม็นเน่าๆอ่ะ
สรุปแล้วก็คือคุณอรุณรัตน์เนี่ยล้างโดยการที่ใช้ล้วงแล้วก็ใช้น้ำฉีดเข้าไปในช่องคลอดแล้วก็ที่ว่ามีการอักเสบการติดเชื้อเนี่ยเป็นข้างข้างซ้ายก่อนแล้วก็มาเป็นข้างขวานั่นคือก่อนที่จะผ่าซีสออกใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะทีนี้คุณหมออยากจะเรียนคุณอรุณรัตน์นะคะว่าปกติเนี่ยช่องคลอดของผู้หญิงเราเนี่ยมันก็จะมีความเป็นกรดเป็นด่างโดยสมบูรณ์ของมันอยู่แล้วนะคะแบคทีเรียอ่อนๆเชื้อรานิดๆบางทีก็อาจจะเป็นได้ถ้าเกิดไม่แสดงอาการให้เราเห็นแต่การที่คุณอรุณรัตน์เนี่ยเอานิ้วใส่เข้าไปมีการล้วงการล้างการทำความสะอาดเนี่ยมันก็คือเป็นการเหมือนกับเป็นการนำพาเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปที่ปากมดลูกทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่ว่าเราใส่นิ้วเข้าไปบ่อยๆล้วงล้างเข้าไปบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดแผลของปากมดลูกเกิดการอักเสบจนกระทั่งการอักเสบที่มันเรื้อรังเมื่อกลายเป็นซีสคุณหมอคิดว่าซีสมันคงก้อนใหญ่อะค่ะก็คุณหมอก็เลยทำตัดออกไปให้การที่เราตัดความเป็นกรดเป็นด่างโดยธรรมชาติการอักเสบการติดเชื้อก็เป็นได้ง่ายขึ้นโอเคเหตุการณ์นั้นคือผ่านมาละแต่มาตอนนี้ค่ะที่มันมีความรู้สึกว่า
ค่ะ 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 โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตกขาวจะเหมือนกลิ่นปลาเค็มกลิ่นกุ้งเน่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นจากแบคทีเรีย คุณหมอแนะนำว่าการที่เราไปพบสูติแพทย์ แล้วตรวจดูซิว่าตกขาวที่ทำให้เรามีกลิ่นเหมือนกลิ่นกุ้งเน่ากลิ่นปลาเค็มนั้นเนี่ยเป็นแบคทีเรียตัวไหน หรืออาจจะมีอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ การรักษาเนี่ยก็ไม่ยากเกินความสามารถที่จะรักษาทางด้านกลับกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเผอิญแล้วมันโอ้ยมันอักเสบอยู่อย่างนั้นน่ะเรื้อรังอยู่อย่างนั้นบ่อยๆนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ถามว่าไอ้เนี่ยทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกไหม คำตอบคือแบคทีเรียไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
แต่แบคทีเรียอาจจะเป็นตัวเสริม ถ้ากรณีที่เราได้รับไวรัส ที่เราเรียกว่า เอช พี วี ไวรัส
ค่ะ
ที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก ถ้าเราได้รับไวรัสตัวนั้นเข้ามาจากการมีเพศสัมพันธ์ หรือโอกาสน้อยมากที่จะเกิดจากห้องน้ำ
ค่ะ
ผสมผสานกับการที่ปากมดลูกอักเสบอยู่บ่อยๆเรื้อรัง พวกนี้มันเป็นตัวเสริมทำให้ไวรัสเนี่ยมันอยู่นาน ถ้ามันอยู่นานเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ของปากมดลูก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของมะเร็งปากมดลูก กังวลว่าจะมีไวรัส เอช พี วี ซึ่งเป็นสายพันธุ์เสี่ยงก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า ก็สามารถตรวจได้
ตรวจได้ค่ะ
ในในอันเดียวกับที่เราเช็คมะเร็งปากมดลูกก็คือบวกเพิ่มไปว่าขอตรวจไวรัสด้วย
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือว่าทำยังไงไม่ให้มันเรื้อรังอยู่ตลอดก็คืออย่าล้วงอย่าไปล้างอย่าไปทำความสะอาดโดยการใช้นิ้วล้วงเพราะมันเป็นการนำพาเชื้อโรคเข้าไป
ครับ
แล้วในกรณีที่เรารักษาก็คือต้องให้หายขาดจริง บางครั้งมันอาจจะยังหายไม่จริง
ค่ะ
แล้วเราต้องดูว่าคู่สมรสของเราเนี่ยเขาเป็นหรือเปล่า
อืม
เพราะบางครั้งรักษาแต่ตัวเราเราต้องรักษาคู่สมรสของเราด้วย
ครับ
ค่ะ เอาใจช่วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาถึงคำถามที่สองนะคะเป็นคำถามที่ส่งมาจากทางอีเมลค่ะ
ค่ะ
ถามเข้ามาว่าดิฉันอายุ ยี่สิบแปด ปี ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ เป็นตั้งแต่ป ห้า นะคะ
อืมค่ะ
จะมาเดือนเว้นเดือนหรือว่า สอง เดือนมา หนึ่ง ครั้ง
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ละครั้งที่เป็นก็จะมาแบบกระปิดกระปรอยมา สอง วันก็หายค่ะ จนอายุ ยี่สิบห้า ปีประจำเดือนลาขาดเลยค่ะ ไม่มาติดต่อกันนาน สาม ปีค่ะคุณหมอ
อืมค่ะ
แล้วก็พอมาเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ก็ดิฉันมีอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ประจำเดือนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้มาหลายวัน และที่สำคัญเลือดไหลไม่หยุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะลุกนั่งเดิน เลือดไหลลงขาเหมือนคนตกลูกค่ะ ถ้ามีสามีเนี่ยหนูก็คงจะไม่เครียดอะไร แต่ว่าปัจจุบันยังโสด แล้วก็สงสัยและก็กลัวค่ะ ว่ากลัวจะเป็นโรคร้าย ไม่อยากจะคิดไปเองเลยต้องขออนุญาตปรึกษาคุณหมอสุนีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงของวัยแรกรุ่น ประจำเดือนจะ สองสาม เดือนมาครั้งหนึ่ง หรือว่ามาทีมา
ค่ะ
สอง วันเนี่ย ก็ยังมีความเป็นไปได้เพราะว่าตัวไข่เองเนี่ย
ครับ
ตัวรังไข่เองนั้นน่ะยังผลิตฮอร์โมนที่ไม่เต็มที่ฉะนั้นการทำงานของรังไข่ที่ยังผลิตฟองไข่ที่ยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ
การตกของไข่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าประจำเดือนเนี่ยมาไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
อย่างในรายเนี้ยก็ต้องมานั่งจินตนาการแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมประจำเดือนไม่มา
ค่ะ
แล้วประจำเดือนไม่มา โพรงมดลูกเนี่ย โพรงมดลูกเนี่ยมันหนาหรือโพรงมดลูกบาง
ค่ะ
ถ้าโพรงมดลูกหนาเราก็ดูได้จากการทำอัลตราซาวด์นะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ผ่านมาแล้วเราคงตอบไม่ได้แล้วแต่ทางด้านกลับกันถ้าเกิดเราบอกว่าณอายุยี่สิบห้าถ้าเกิดโพรงมดลูกเนี่ยมันบางมันเกิดจากการที่ต่อมใต้สมองเนี่ยทำงานผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
หรือทำให้กรณีที่รังไข่นั้นเนี่ยไม่มีความสมบูรณ์หรือกระทั่งต่อมไทรอยด์หรือต่อมหมวกไตก็แล้วแต่แล้วอยู่ๆเนี่ยจากยี่สิบห้าถึงอายุยี่สิบแปดก็ประมาณ สามสี่ ปีผ่านมาอยู่ๆมีประจำเดือนไหลออกมาถ้าให้ตั้งสมมติฐานเราก็ต้องบอกว่าสามปีที่ผ่านมาโพรงมดลูกน่าจะต้องมีการหนา
หายไปเลย
ค่ะ
หนาแล้วมันค้างเติ่ง
อืม
พอจนกระทั่งถึงมันท้นออกมาระดับของฮอร์โมนที่มันปิ่มเต็มที่เนี่ย
อ๋อ
มันก็มีการลอกทะลักออกมาในช่วงอายุยี่สิบแปดแต่ยังไงก็แล้วแต่สุขภาพทางเพศวัดกันที่เรื่องของประจำเดือนก็คงต้องไปตรวจอยู่ดีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปล่อยให้มันออกมาเยอะๆๆๆๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับตัวเราก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกซีดรู้สึกเพลีย
ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะคะ คำถามนี้มาจากทาง Facebook ค่ะ คือหนูอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีลูกหนึ่งคน
ค่ะ
ลูกอายุขวบเศษๆค่ะ หลังจากคลอดลูกเวลาหนูมีอะไรกับแฟน น้ำหล่อลื่นของหนูจะไม่ไหลค่ะ เล้าลมเป็นชั่วโมงก็ไม่ไหลค่ะคุณหมอ สาเหตุเกิดจากอะไร เป็นเพราะว่าหนูฉีดยาคุมหรือเปล่า มีวิธีไหนที่จะทำให้น้ำหล่อลื่นกลับมาเหมือนเดิมเหมือนก่อนมีลูกได้ไหมคะ
อืม ค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยให้ความเป็นผู้หญิงผู้หญิงหรือให้ช่องคลอดที่มันมีความหนานุ่มมีการขับของสารคัดหลั่งอะไรพวกนี้ค่ะมันก็ต้องมีเอสโตรเจนกับโปรเจสโตรเจนถูกไหม
ครับ
ค่ะ
คะถ้าเราบอกว่ายาฉีดคุมกำเนิดเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนตัวเดียวก็คือโปรเจสโปรเจสเตอโรนหรือโปรเจสโตรเจนโปรเจสเตอโรนนะคุณสมบัติของยาฉีดคุมกำเนิดต้องมาทำความเข้าใจว่าในการคุมกำเนิดเนี่ยมันทำให้เกิดมูกของปากมดลูก
ค่ะ
ทำให้อสุจิเนี่ยแหวกว่ายจากช่องคลอดทะลุทะลวงผ่านมูกของปากมดลูกเนี่ยไปได้ไปได้ยากลำบากแต่ก็อาจจะมีบางตัวที่เล็ดลอดไปได้ใช่ไหมคะอันที่สองเนี่ยมันทำให้โพรงมดลูกนั้นเนี่ยมีการบางตัว
ยากลำบากใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
โพรงมดลูกมีการบางตัวไม่หนานุ่มพร้อมที่จะมีการฝังตัว
ค่ะ
หรือการทำให้โบกพัดของขนอ่อนของปีกมดลูกหรือการหดตัวของปีกมดลูกหรือตัวมดลูกเองนะคะมันก็อาจจะทำให้ไม่ไม่ไม่ดีแล้วก็ไปยับยั้งการไข่ตก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือคุณสมบัติของยาฉีดคุมกำเนิดแต่ว่าในเรื่องของยาฉีดคุมกำเนิดเนี่ยเนื่องจากเป็นโปรเจสเตอโรนตัวเดียวอะค่ะ
ค่ะ
ผนังช่องคลอดเนี่ยมันอาจจะมีการแห้งกว่าคนปกติได้แต่การแห้งนั้นเนี่ยมันผิดปกติกับผู้หญิงทุกคนหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่
ค่ะ
เราคงต้องมาดูค่ะว่าเรามีความวิตกกังวลไหมความวิตกกังวลเนี่ยมันก็ทำให้ไม่มีการหลั่งของสารคัดหลั่งในช่องคลอดสารคัดหลั่งในช่องคลอดเนี่ยต่อให้เราฉีดยาคุมต่อให้เรารับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดมันก็มีการขับของสารคัดหลั่งในช่องคลอดได้คงต้องไปดูว่าเรามีความเครียดไหมหรือเราอาจจะบอกว่าอย่างนั้น เล้าโลมเพียงพอไหมแต่กรณีนี้คุณหมอคิดว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยอาจจะอยู่ที่จิตใจด้วยส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
จิตใจนี่เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคุณหมอนะ
เป็นปัญหาใหญ่ค่ะ ความเครียด ความวิตกกังวล
ค่ะ
ความไม่สบายใจ
อืม
ค่ะ ลองไปปรึกษาคุณหมอสูก็ได้ค่ะหรือเราอาจจะบอกใช้ตัวช่วย
ค่ะ ค่ะยังไงดีคะ
ลองใช้ตัวช่วยก็อาจจะใช้เจลบางอย่างที่เป็นเจลสูตรน้ำแต่ว่าข้อสำคัญคือต้องดูว่ามีการอักเสบด้วยหรือเปล่า
เจลหล่อลื่น
ตามวิธีที่คุณหมอบอกน่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณหมอคนสวยคนเก่งของเรานะครับแพทย์หญิงสุนีไมตรีสถิตขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คืนนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
คุณนายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัด
คือเราก็ต้องรู้ไว้ก่อนว่าคนที่เราคบตอนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่เราใช้ชีวิตด้วยแต่งงานด้วยอะไรเงี้ยถ้าเราไม่เคยอกหักเราจะไม่มีทางเรียนรู้เลยว่าแบบเฮ้ยจริงๆเรารักเขาจริงหรือเปล่าแต่ว่าวิธีการที่จะแบบหายคือแบบก็อยู่กับเพื่อนง่ายสุดแล้วสำหรับเด็กเด็กช่วงวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับอยู่กับเพื่อนน่าจะช่วยได้ครับ